สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเพจ Facebook นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องอู่ช่างเทคแทรคเตอร์เพจใหม่นะครับผม ก็วันนี้อัปเดตงานในอู่ครับเหมือนเดิมครับผม ไปดูด้านนู้นกันก่อนครับเขาทำอะไรกัน ตอนนี้ก็ ตัดท่อนคลัตช์นะครับผม ช่างบูมกำลังถอดลูกปืนกดคลัตช์ออกนะครับ เอาไปล้างครับบูม เช็ด
ล้างเฟบนะ
ล้างน้ำมันอะ ล้างน้ำมันเสร็จก็ล้างน้ำแฟบ
กินหน่อยนี่
จะได้เมียไปกินที่
กินนี่
เออจะหลับบ้านอะไร อันนี้ไหนจ๊ะ
อันนี้มันคือเฮิร์บเจ
ดูไปกับบัตรเลย
ตีไม่รู้ทาเฮิร์บไม่รู้
โอ้ รุ่นนี้กี่มันละอันนู้นน่ะกี่ละกาวหมดเลย กี่มันอะไปกินน่ะ ไอ้ตีไปกินน้อย แล้วก็แกหาที่นี่ใจ
อันนี้ใจเลย
ไอ้ใจเสร็จเลยเป็นโค้ช ตุหล่อหรอ ก็โยให้คงไว้ไปข้างในให้ตัว
ถ่ายคลิปหน่อย
ฮะถ่ายเหรอ
เรียกไม่นะมาอย่างนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC ครับ ถอนมาแล้วครับ
ตอนนี้ก็อาการซีลข้อหลังนะครับผม ไว้บิดมาข้างใจมั้ง
ไปไหน
เออไปมันเกิดมันเกิดรอยให้ควรด่าไว้ข้างนอกข้างนอกข้างนอกด่าเลยชื่อ ไว้เลย
เย็ดกินโซล่าด้วยเหรอ
ด้านนู้นครับกิน B7 นะช่างปิ๊ง เอา B7 เทใส่ขวดกินเฉย
ก็เลยเองเนาะลิ
ไม่ได้ยันเมียนชนะมันไปกินน้องก้าวได้เลย
นะ
ติก้าวได้หรือ
ติซี แต่ปริงก็ปริงครึ่ง ก็ปริงครึ่งของ อะไรนี้นะอะไร
อะไรใจหมู
นี่เรียบเกาเรียบเกาเลย
เตะไปกินเลย
มาเรียบเกาเตะ อ๋อเตะก็กินเนี่ย
ไปกินมันกระดานนี่นี่ นี่ครับอะไรแท้เบิกศูนย์
อ๋ออันนี้กินทองเรื่องมาเตะ เอาไปล้างก่อน
เดี๋ยวไปชมด้านนู้นกันต่อวุ่นวายเหลือเกิน ทำไมตัวนี้หมดไอ้คนเยอะสิครับ
ดู
พอว่าอย่าขี้ใส่ขาอ่ะ พอไปพอ
มือไป
เฮ้ย
ทำอะไรกันเนี่ยของเท่เท่วะ
วันนี้ก็ถอดเรียบร้อยแล้วครับผมฝั่งนี้ กำลังทำการล้าง สุดช่างเป็น
นั่นมันกับโชโป เนี่ยคิดยังไง
โอ้ตรงนี้ทำไมมันจุ่มกันเยอะเลย
ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำโอ้
ต้องซุ่มๆกันโกน รำ
นี่ ช่างปิ๊กกิน B7 ด้วยครับทำงานด้วยกิน B7 ไปด้วย ตัดใส่กระป๋อง พอเองสุราไปเปลื้องเถอะ
มันหมดพอดีไง
เดี๋ยวตึก
แบงค์อันนี้ด้วยแบงค์ข้างบนเหรอ
ตึกแป๊บดู
ข้างบนยังไม่ได้ยิงเลย
ไปครับ
ขอแป๊บนึงวะ
เดี๋ยวไปเอาให้
ตูด้วย
บุ้มไปเอาไหม เอาขวดไปใส่มา อยู่ข้างเครื่องซักผ้า
เป็นอะไรของคุณเนี่ย
ตรงนี้เป็นอะไรเก่าชุดด้านหน้านะครับผมชุดคานหน้าที่ถอดออกมานะครับ
ไอ้บุ้งเนี่ยบุ้ยเฮ้ย ตัดไว้ดิ
ส่วนคันนี้ก็ชุดคานหน้านะครับผมหลังเพื่อนเดี๋ยวเอาสองคันนี้ให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวพามาดูชั่วโมงการทำงานนะครับผมคันนี้ L5018 ครับผม เพื่อนเห็นชั่วโมงแล้วจะตกใจนะครับ
เอาไอ้นั่นทำทางเอาไอ้นั่น
โอ้ยไม่ชัดเดี๋ยวเช็คก่อน ว้าไม่ชัด 9,861 ชั่วโมงนะครับผมคันนี้ รุ่น L5018 นะครับผมตัวแรก DT นะครับ อันนี้รถเสียสั่งนะครับผม มี L50 คันไหนชั่วโมงเกินนี้ไหมครับผม ฝากคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ โอ้คันนี้ว่าจะเปิดดูเปิดไม่ได้
เร็ว
อันนี้เป็นยางเดิมนะครับผมยางติดรถคันนี้ ชั่วโมงสูงมากครับไปดูเดินหมูกันรถ 9,000 กว่าชั่วโมง เดินหมูหน้าตาเป็นยังไงครับไปดูสภาพ คันนี้เจ้าของดูแลดีเลยมากๆเลยนะครับนี่ เดินหมูยังเต็มๆอยู่เลยนะครับร่อง หมดประมาณไปประมาณ 20% นะครับ เดินหมู คันนี้ก็ถอดเช็ค พวกโอริงนะครับ โอริงแล้วก็จุดรั่วซึม
บอกคืนไง
อะไรไม่แกะถ่ายน้ำมันยัง ถ่ายน้ำมันเลย ล้างน้ำแฟบเสร็จยัง ล้างแฟบเสร็จ
เรียนนี่ที
ถ่ายน้ำมันเลยไปอย่าวางกันเราเทใส่กันเลย
พี่เคยยังชีวิตเราพี่ ฮะ ฮะ
กระดาษอะไรก็ได้ไม่ต้องเอาหนังสือพิมพ์ก็ได้
โจนี่สิ่งที่ชอบนะ
มา เดี๋ยวมาดูวิธีเอาลูกปืนข้อหลังออกนะครับผม เดี๋ยวเสี่ยเปาจัดให้นะครับผม โอ้ ใช้เยอะแท้ ฉีกมา เอามาแต่แผ่นเดียว เอาไว้ทำสีอันนี้ ในน้ำโน่น แผ่นเดียวจะมุดไปในน้ำเลย เอานี่ไปเก็บคืน แผ่นเดียว แผ่นเดียวก็เยอะเกิน ใส่ไปเลย เดี๋ยวถ่ายฝั่งนี้มาชัดหน่อย เอานิ้วมา ไป ละจูตีเลย យកนิ้วมา บูมเอานิ้วอ่ะ
เอานิ้ว ฮะ เอา
เอาไหน เอานิ้ว
เอาไปเลย
ចង់ឃើញទៀត អូ បែបណាទៅ
เธออยู่ข้างไม่ไง
រី ដាក់ទៅនឹងជៀបនោះ ចេញបាននោះ វារីកទៅ
រីកហើយដេញ
ទេ អានេះនោះវារីក
មក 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 មក
ម៉ត់ ម៉ត់ក្រដាស
យកអាក្រដាស យកខាងតពុនេះដាក់បង រីកមកក្រដាស មកក្រដាសវាចេញមក
ចៅនេះក៏រីកណា
អានេះក៏រីក
បែងទៅហើយ
ជួយទូក ទូស្អីហ៎
นอนติดบ้านเลย
ជប់เลย <laughs> មាត់หนังสือพิมพ์แล้วมาแผ่น
นี่ออกมาแล้วครับผม นี่ครับ
สำเนียงครับ
ลูกปืนปลายเกียร์ 6002 ครับผม สำหรับรุ่น L47 นะครับ
6204455
ใช่ไหมบุ้ง 6002
60022
22ปี
จริงเหรอ
ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับผม ฝากงานนะครับผม 0862596335 นะครับผม หรือว่าจะเพื่อนๆมาใน LINE ID นะครับผม 0862596335 เช่นกันครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ